สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพนิดาแซ่เจ้านะคะ ชื่อเล่นว่าอุ้มชูค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ ชั้นปีที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ชื่อหนังสือมาจากสองฝั่งฟ้านะคะ ผู้แต่งคือ เอมิตันนะคะ ผู้แปลคือ คุณจิรพรค่ะ หนังสือเรื่องนี้ให้ข้อคิดหลายๆแง่มุมค่ะ อย่างเช่นความรักของคุณพ่อคุณแม่ที่มอบให้กับเรา หรือว่าการ การทำสงครามของ ยุคประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาประมาณนี้ค่ะ ก็เลยชอบอ่านประมาณหนังสือประเภทนี้ค่ะ ตอนแรกก็ไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าก็ไปอ่านหนังสือในห้องสมุดของมหาลัยกรุงเทพธนบุรีเรานี่แหละค่ะ ก็ พอดีว่า ไปเจอนะคะ ก็เลยแบบชอบ ก็เลยเอามาอ่านนะคะ ก็เลยส่งก็เลยแบบ ได้ได้เนื้อหาหลายๆอย่างหลายมุมชีวิตคล้ายๆกับตัวเองประมาณนี้ก็เลยชอบอ่านค่ะ ก็เลยหยิบมายืมมาอ่านค่ะ ตรงที่ คุณแม่ของเอมิตานจะเสียนะคะ ก็เขาได้ฝากข้อคิดไว้หลายๆอย่าง อย่างเช่นการการดำรงชีวิตอยู่ในในโลกนี้นะคะว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตยังไงบ้าง และเราต้องรัก ในศักดิ์ศรีตัวเองของลูกผู้หญิงยังไงบ้างประมาณนี้ค่ะ ชอบที่สุดในตรงนี้ค่ะ หนังสือทุกเล่มนะคะ มีคุณค่าทั้งนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอ่านและเรารู้จักนำไปใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ ก็เป็นข้อคิดหลายๆมุมให้กับชีวิตตัวเองค่ะ แล้วก็เหมือนว่าชีวิตไม่ได้ไร้ค่าอย่างที่คิดค่ะ